ສະบายดีทุกคนเนาะ สบายดีทุกคน มื้อนี้จะมา Review Durian นี่เนาะ เป็นทุเรียนพันธุ์หลงลับแลเนาะ ซึ่งสายทุเรียนเนาะจะต้องได้ลองซิม เพราะว่าเพิ่นคิดว่าเป็นราชาทุเรียนเนาะ เพิ่นจะมีเนื้อที่หอมละมุนเนาะ แล้วก็วิธีสังเกตง่ายๆเลยเนาะ มันจะเป็นหน่วยน้อยๆเนาะ ประมาณอยู่ที่ 8 ขีดถึงโล 2 เนาะ กิโลนึงอยู่ประมาณที่ 600 บาทเนาะ วิธีการเบิ่งทุเรียนเนาะ เห็นเพิ่นว่าทุเรียนที่เป็นตากินเนาะ มันจะส่งกลิ่นหอมเนาะ สำหรับพันธุ์นี้เนาะ และตอนนี้มันก็หอมแล้วเนาะ แล้วก็เวลาเฮาเคาะเนาะ เคาะสຽງมันจะเป็นแบบปุบๆหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ทุเรียนพันธุ์นี้เพิ่นนิยมกินสุกเนาะ เพิ่นจะบ่กินแบบกรอบนอกนุ่มในคือหมอนทองเนาะ ตัวนี้จะเป็นกินสุกไปเลย เดี๋ยวเราจะมาพาเบิ่งทางด้านในเนาะว่าเป็นแบบใดเนาะ วิธีปอกแม่นเราจะผ่ากลางภูเลยเนาะ กลางภูสังเกตจั่งใด เห็นบ่ มันจะมีฮอยนี่เลยนี่เนาะ มันแตกครึ่งกลางพอดี เราจะผ่าไปแต่ละครึ่งกลางของแต่ละภูเนาะ แล้วจึงค่อยตัดตัวปิ่งมันออกเนาะ หลังจากผ่าแล้วเนาะ เราจะตัดปิ่งนี้ออกเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็แทรกอยู่ทางเทิงบาดนี้ ว้าว ออกมาแล้ว หอม หอมแฮง โอ๊ย หล่น นี่เลย เต็มๆภูเนาะ เปลือกบางๆ คันสิเว้าเนื้อเกือบส่ำหมอนทองเลยเนาะ หน่วยน้อยแต่ว่าเนื้อเต็มๆ เปลือกบางๆเลย และที่สำคัญแบบหอม หอม หอมแฮงเลยเนาะ อันนี้โชว์ไว้ก่อน <laughs> อันนี้ลองผ่าเบิ่งซื่อๆเนาะ เห็นบ่ คือเปลือกเปล่าแล้วเนาะ แต่ว่าลองผ่าเบิ่งยังมีอันน้อยๆหนึ่งอยู่ข้างในอีก นี่เนาะ <laughs> ยังมีเนาะ ยังมีเหลืออยู่ นี่เนาะ เวลาถ่ายดีๆนี่สีมันเหลืองงามเลยเนาะ มันจะนิ่มๆเนาะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะบ่นิยมแบบกินกรอบนอกนุ่มในเนาะ จะกินสุกๆเลย รสชาติดีแฮงเนาะ ต้องลองเนาะ ทุกคนต้องซื้อลองเลย ไผมักทุเรียนนี่พลาดพันธุ์นี้บ่ได้เลย เนื้อมันเนียน เนียนแฮง แล้วเส้นใยบ่หลาย ຫອມ ຫອມ ແລ້ວກໍແບບນຽນ คือครีม คือเค้ก คือแบบນຽນລະມຸນແຮງເລີຍເນາະ. ແກ່ນນ້ອຍໆໜຶ່ງເນາະ ເห็ນບໍ່? ແກ່ນນ້ອຍໆ ແລ້ວເນື້ອມັນເຕັມ ແລ້ວກໍເຕັມພູ ເຕັມໜ່ວຍເລີຍ ເປືອກບາງໆ ຖືວ່າຄຸ້ມຄ່າເນາະ ຄຸ້ມຄ່າແຮງ ຕ້ອງໄປຫາລອງເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ. ໃຜມີຂໍ້ຂ້ອງໃຈ ຫຼືວ່າສົນໃຈ ກໍສາມາດຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະ ຖາມມາໄດ້. ບາຍບາຍ.